สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการบ้านบทที่สอง Solidification of Metals and Alloy ค่ะ ดิฉันนางสาวฐิตาภาลูกเท้า รหัสนักศึกษา บี หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามแปดสอง ค่ะ
ครับกับผมนายนพนันท์ศรีทาศรีรหัสนักศึกษา บี หกหนึ่งหนึ่งห้าหกหนึ่งหก ครับ
จากโจทย์นะคะ สมมุติให้การเกิดนิวเคลียสของของแข็งในโลหะบริสุทธิ์หลอมเหลว มีรูปทรงนิวเคลียสเป็นรูปลูกบาศก์ขนาดด้าน A จงแสดงวิธีการเพื่อหาขนาดนิวเคลียสวิกฤต A star และ delta G star ค่ะ รูปทรงเป็นดังรูปที่ให้มานะคะ วิธีทำให้หา A star จากสูตรปริมาตรลูกบาศก์เท่ากับ A กำลังสาม พื้นที่ผิวของลูกบาศก์เท่ากับ หก A กำลังสอง หา delta G A จากสูตร delta G A เท่ากับลบ A กำลังสาม delta G V บวก B A กำลังสอง แกมมา เอส แอล ค่ะ จากนั้น diff สมการข้างบนนะคะ จะได้เป็น diff delta G A by D A เท่ากับลบ สาม A กำลังสอง delta G V บวก สิบสอง A แกมมา เอส แอล ค่ะ ที่ A star นะคะ diff G A diff delta G A by D A เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ดังนั้นจะได้เป็นสมการ ศูนย์ เท่ากับลบ สาม A กำลังสอง delta G V บวก สิบสอง A star แกมมา เอส แอล ค่ะ ได้เป็น สาม A star กำลังสอง delta G V เท่ากับ สิบสอง A star แกมมา เอส แอล ค่ะ จากนั้นย้ายข้างนะคะ จะได้เป็น สาม A star กำลังสองส่วนด้วย สิบสอง A star นะคะ จากนั้นจะตัด A star นะคะ จะเหลือ A star เดียวค่ะ เท่ากับ แกมมา เอส แอล ส่วนด้วย delta G V ค่ะ จะได้เป็น หนึ่งส่วนสี่ A star เท่ากับ แกมมา เอส แอล ส่วนด้วย delta G V ค่ะ ดังนั้นจะได้เป็น delta เอ้ย จะได้เป็น A star เท่ากับ สี่ แกมมา เอส แอล ส่วนด้วย delta G V ค่ะ เมื่อ delta G V เท่ากับ L คูณด้วย delta T ส่วน ที เอ็ม ค่ะ
ครับผมสำหรับส่วนที่สองนะครับ ให้หา delta G star นะครับ จากสูตรหา delta G A นะครับ เท่ากับลบ A กำลังสาม delta G V บวกกับ หก A กำลังสองแกมมา เอส แอล นะครับนำค่า A star แทนในสมการเลยนะครับ จะได้ลบสี่แกมมา เอส แอล ส่วน L คูณด้วย delta T ส่วน ที เอ็ม ทั้งหมดยกกำลังสามคูณกับ L delta T ส่วน ที เอ็ม นะครับ บวกกับ หก คูณด้วย สี่แกมมา เอส แอล คูณด้วย ที เอ็ม ส่วน L คูณกับ เดลต้า T ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณด้วยแกมมา เอส แอล นะครับ ครับ ก็พอแทนค่าเข้าไปครับ ก็จะได้ เดลต้า G star นะครับ เท่ากับ สามสิบสอง แกมมา เอส แอล ทั้งหมดยกกำลังสาม คูณกับ ที เอ็ม ยกกำลังสองส่วนด้วย L กำลังสอง คูณด้วย เดลต้า T ยกกำลังสองนะครับ จากเดลต้า จี วี เท่ากับ L คูณกับเดลต้า T ส่วน ดี เอ็ม นะครับ ก็ แทนแทนค่านะครับ เอา หนึ่งส่วนเดลต้า จี วี นะครับ แทนค่าเข้าไปในสูตรก็จะได้ เดลต้า G star เท่ากับ สามสิบสอง แกมมา เอส แอล ทั้งหมดยกกำลังสาม ส่วนด้วยเดลต้า G V กำลังสองนะครับผมขอบคุณครับ